นักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในหลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเราก็ทรงห่วงใยบำรุงรักษา ด้วยน้ำจากทะทยัยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันร,รักษาให้ยิ่งใหญ่และยังเติบโตตลอดไปนับพันนับหมื่นปี นานมันแล้วพอได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมนา้าและคอยเป็นร่องเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พอใช้เหงื่อแทนน้ำรถลงไปเพื่อให้ปีออกไปออกคนให้เราทุกๆคนเติบโตและร่งเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีต้นไม้หนังสูงใหญ,ญ่ ลมแรงเท่าไรก็บันเทาออกผนให้เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมี และยังดูเพื่อคอยรักตาจะรวมใจเข้ามาจะมีเพียงสัญญาในหัวใจจากวันนี้สักหมื่นปีต้งไม้ที่พอปลูก จะเไปให้ต้นไม้ของพ่อยหมดงามจากวันนี้สักหืึองปีต้นไม้ที่พ่อปลูก จะเทไปจากหัวใจเพื่อเราจะเทไปใหต้นไม้ของพ่อยังงดงาม